สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับปลาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะปลาพามาเปลี่ยนกระถางต้นนี้นะคะ นี่ก็คือไม้ในกลุ่มของฟิโลเดนดรอนนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าพลูเปรูนะคะ หรือ Philodendron Peru นะคะ ค่ะเจ้าพลูเปรูเนี่ยเขาเป็นไม้แปลงร่างนะเพื่อนๆค่ะก็คือเวลาที่เขาเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ใบเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกรูปทรงหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นใบที่ร่างแรกนะคะ ยังไม่เปลี่ยนรูปทรงเนอะแต่ส่วนตัวปานะปาชอบใบ ร่างแรกแบบนี้นะคะ ใบเป็นลักษณะหัวใจ ป้านป้านกลมๆนะคะ ผิวใบก็จะมีความนูนๆนะคะ ความมีมิตินะคะเพื่อนๆเป็นไม้ยึดหลักนะคะ ยึดเกาะนะคะเลื้อยยึดเกาะไปเรื่อยๆนะคะ ตามข้อเขาก็จะมีรากนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการตัดข้อแล้วไปชำนะคะ ค่ะ ส่วนวัสดุปลูกนะคะ จะต้องเป็นวัสดุปลูกที่โปร่งระบายน้ำได้ดี แต่เก็บความชื้นได้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ไม่ชอบแดดจัดนะ ชอบความชื้นสูง ดังนั้นนะคะไม่ควรที่จะไปวางที่โดนแดดจัดนะคะ แดดแค่รำไรรำไรก็พอนะคะ หรือใต้ร่มไม้ใหญ่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆคะหรือถ้าใครมีโรงเรือนมีสแลนก็สแลนสัก 60% 70% นะเพื่อนๆนี่นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีโรงเรือนเนี่ยก็ติดพ่นหมอกด้วยก็ยิ่งดีเลยเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้นี่ ปาก็เตรียมกระถางไว้แล้วขยับไซส์เล็กเป็นไซส์ 8 นิ้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใช้กากมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำแล้วเนาะรองก้นไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หินภูเขาไฟผสมกับกากมะพร้าวสับอัตราส่วน 1 ต่อ 1 แต่ถ้าใครมีเพอร์ไลท์ก็จะใช้เพอร์ไลท์ผสมกับกากมะพร้าวสับแทนหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ แต่เนื่องจากปาไม่มีนะปามีหินภูเขาไฟปาก็จะใช้แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นหลักที่ปาเตรียมไว้แล้วนะ แล้วก็ข้างในนี้นะคะเป็นสแปกนัมมอสนะคะ ที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บีบเอาน้ำออกแล้วเนาะ ค่ะก็ มาใส่หลักกันเลย เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าให้เขาสักนิดนึงนะคะปาจะใช้เป็นออสโมโคสสูตรเสมอสูตร 3 เดือนนะคะ ก็ 3 เดือนเราก็ใส่ปุ๋ยสักทีหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะปาก็จะใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ ผสมน้ำลดลงไปเพื่อกันเชื้อรานั่นเองนะคะ นี่เราก็ไปผสมลดน้ำแล้วก็ไปวางที่ร่มลำไรที่มีความชื้นสูงๆนะคะ ใต้ร่มไม้ใหญ่นั่นเองค่ะ แล้วปาก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นวางที่เดียวกับต้นกิกัสและไม้อื่นๆนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ